ใส่รองเท้าปิดละ
ท่านนโมอยู่ไหน
รองเท้านะโมอยู่นู่นลูก เดี๋ยวแม่เอาให้
จะซื้อ35น่าจะถูก135แล้วลอตเตอรี่
เดี๋ยว
จะซื้อ 035 ก็
เราตรงนี้นะ
135มันเสือกบ่มีขายเจ้าไหนมาขายมันจึงมีก็เลยไม่ได้ซื้อ
เล่นอยู่นี่แหละลูกอ่ะ เล่นกันอยู่นี่แหละ อย่าออกแดดนะซิมอนอย่าออกแดดนะร้อน
น้องขอเชื่อหน่อย อยู่นี่อยู่นี่ เนาะ
นั่นอยู่นั่นไงมอสมอส นู่น
โอ้หน้าหอม
แต่ว่าท่านนะ
ไปเอาสิไปเอาขนุนไป
เอาเล่นในประมาณนิดหน่อย
วันไหนว่างกันเข้าที่ลูกก่อนไอ้นางไปกินยาไปเข้าที่ของเล่น
ชิมอส
แม่ไปตอนไหน
เห็นเดือนประมาณเดือนนี่แหละเดือนสองเดือน
วันนั้นไอ้เบิร์ดไปที่โลกอ่ะโทรบอกว่าจะฝากจักรยานมา
โอ้โหพ่อน่าจะโทรหาก็บอกได้เอ้ยฟังไปฟังกราฟเรื่องของเรื่องไง
ถามก็ว่า
เออ
ไอ้เบิร์ดไปที่หลงไปโมไปหาหมอ
เออ ไปเซาะตังเข้าเห็น
ไปกับแรงนั่นแบบ
ไปมืดละ
ไปกันสองคน
แต่ยายพรคนหนึ่งยายพรเดี๋ยวคนบอกตังก็บอกปุ๊บปิ๊บปิ๊บ
เอารถจักรยานมาลงมีชื่อไว้
บอก ก็มาโทรหายเบิร์ดกำด้วย
โอ้ว่าเบิร์ดไปอ่ะ
จำน้ำไหน
อยาก
เห็นวานมันบอกจำมันบอกเออนะก็ว่าแล้วเบิร์ด
แต่เนี่ยพ่อเนี่ย
จะโทรบ่โทรตัวมันจะอันนี้อีน่ะ
เอาคันนู้นมาตักสิลูกนะคันนู้นอ่ะ
ไปเอวกันดังใดแย่ได้เบิร์ดโทรไป
คันใหญ่นะเอาคันใหญ่มาตักใส่สิ
เนาะ
โลกเขาไปไหนไปเนี่ย
แต่ไม่ได้เสียทางเนี่ยแต่ว่าเขาสั่ง
ที่กรุงเทพ
ซื้อใหม่
ได้
ซื้อมาใหม่
แล้วอยู่ที่บ้าน
เอาสีแดงแดง
ไหนกิน